เรื่องของโอกาสในวงการ Esports มันมีเยอะมาก
มีหัวร้อนไหมแบบโดนด่าช่วงแรกๆเลย
โอ้เยอะตอนแรกที่แบบไม่เข้าใจว่าด่าทำไมก็มาทำให้ไง
อ่า
คำด่าที่โดนปุ๊บแล้วอยากจะไปปรับปรุงตัวเองเหรอเฮ้ยมีสาระหน่อย
อ่า
ตอนที่ลูกผมโตเนี่ยเขาอาจจะชอบ Esports ถ้าอยากเป็นนักกีฬา Esports เราเป็นแชมป์ให้ได้แต่ถ้าเกิดว่ามันไปถึงไม่ได้มันก็ไม่ใช่จุดจบของชีวิตเพราะฉะนั้นนั่นแค่ทางเลือกในชีวิตหนึ่งของเราที่มันไม่สำเร็จเท่านั้นเอง ชื่อนายวิพลพัฒน์มุนสภานะครับคือในวงการ winzy นะครับหรือว่ารู้จักกันในนาม winzy มาวินมาแวะนั่นเองอายุด้วยไหม
ได้
<laughs> อายุ34 ปีนะครับ
อ่า
สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
RoV Pro League 2021 Summer ครับรอบ Championship Round ฮะ
ถูกต้องครับ ก็อยู่กับผมสล็อตชแคสเตอร์ครับผม
และกระผม winzy มาวินมาแวะนั่นเองฮะ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ROV Pro League Season 4กระผม
ROV Pro League Season
winzy มาวินมาแวะนะครับ
แล้วผมเฮโก้แวนตีคนดีคนเดิมเองจ้า
ครับผมครับ winzy หล่อเท่เป็นกรีตาตีมันเสน่ห์ไม่เกเรเขาเป็นคนเท่ๆในหัวใจเธอก็พอครับผม
อืม
จุดเริ่มต้นการเป็นอาชีพนักพากย์นะครับของผมนี่ไม่ได้แบบจะมาโดยตรงนะเป็นคนรักเกมคนเล่นเกมนี่แหละแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเกมที่เราเล่นเนี่ยมันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้หรือว่าแบบว่าเอ้ยเกมที่เราเล่นมันน่าจะพัฒนาได้มากกว่านี้มาสมัครมาเป็น ทีมงานส่วนหนึ่งของเกม HoN ที่จัดทัวร์นาเมนต์เอ้ยเราเคยเล่นเกมเราน่าจะรู้เรื่องเกี่ยวกับเกมเยอะแล้วเราเคยแข่งด้วยพอทำมาเสร็จปุ๊บนี่ก็เกมบูมขึ้นมากทำให้มีคนดูเยอะขึ้นคนแข่งเยอะขึ้นแน่นอนคู่ในการถ่ายทอดสดมันก็จะเยอะขึ้นสิ่งที่ขาดคือนักพากย์พอขาดนักพากย์ปั๊บเราน่าจะพากย์ได้นะครับเราก็เลยลองมาพากย์นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของผม
เรียกว่าเป็นความบังเอิญถูกไหม
บังเอิญด้วยกับการที่เราอยากลองจะทำอะไรหลายๆอย่างถ้าเรามี
บังเอิญ
skill หลายๆด้านเนี่ยมันก็จะเป็นผลดีกับเราเอง
ชื่อของพี่ winzy เนี่ย winzy มาวินมาแวะเนี่ยอันเนี้ยขออยากรู้จากเจ้าตัวได้ไหมครับ
นะฮะ จริงๆอ่ะผมชื่อวินพอเข้าวงการปุ๊บเนี่ยทีมงานเขาบอกว่าเอ้ยมันต้องมีแบบ AKA อะไรเงี้ยก็เลยแบบเอ้ย
โอเค
winzy แล้วกันมี2พยางค์เอ้ยมันจะมีพวกสโลแกนอะไรเงี้ย ที่แบบว่าตามท้ายมาเฮ้ยเราเอาอะไรดีนะ แล้วตอนนั้นเหมือนแบบมีเปิดเพลงมาแล้วมันเป็นเพลงของการ์ตูน Lion King มาวิมมาแวบมาวิมมาแวบ แล้วทุกคนได้ยินเสร็จปุ๊บทีมงานก็บอกว่าเอ้ยมาวินมาแวะก็ดีนะเพราะว่าเราทำหลายอย่างไงเราแวะทำนู่นทำนี่เราไม่ได้ทำแค่นักพากย์อย่างเดียวไงมันก็เลยเป็นที่มาของมาวินมาแวะหลายคนอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยมันเป็นเบื้องหลังที่มันลึกเทาๆกว่านั้นไหมเฮ้ยไม่ใช่
แล้วเรื่องเทาๆที่ว่ามันคือเรื่องยังไงครับ
เรื่องเทาๆที่ว่าครับก็ไปลอง search มาวินมาแวะเองนะฮะ
ทำไมในปัจจุบันเนี้ยการแข่ง ROV เนี่ยเวลาคนที่เขาดูนักพากย์เนี่ยเลือกหรือว่าเขาต้องการจะได้ยินพี่วินเป็น choice แรก
ให้ผมคิดแบบมุมข้างนอกแบบคงอยากคิดว่าเรื่องของ ความคุ้นชินด้วยเอ้ยคนนี้เขาทำมานานแล้วเขาไว้ใจได้ให้คนที่ทำอ่ะดูโอเคก็เลยแบบเราอาจจะเป็น choice แรกถ้าอีกด้านหนึ่งอ่ะของผมก็น่าจะเป็นเรื่องของสไตล์การทำงานที่แบบดูแบบสนุกสนานเฮฮาด้วยเราเป็นคนแบบมอบความสุขหรือว่าแบบทำให้ทุกคนหัวเราะได้นะจากมุกแบบตลกๆของเราอะไรเงี้ยถ้าจะเป็นนักพากย์ที่ดีก็หลายอย่างเลยนะแต่ว่าที่สำคัญที่สุดสำหรับผมคือเรื่องของกาลเทศะมากกว่าคือการให้เกียรติคนที่เราพูดถึงด้วยเรียกว่าเป็นการประดิษฐ์คำแล้วกันอย่างตรงๆเลยคือไอเนี่ยเล่นอ่อนเราก็บอกว่าอ่อนไม่ได้เราก็ต้องมีคำแนะนำให้เขาเนี่ยอย่างเช่นถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยเขาลดความร้อนลงหน่อยใจเย็นคุยกับเพื่อนร่วมทีมให้มากขึ้นเขาน่าจะไปได้ไกลกว่านี้เราจะใช้คำประมาณพวกนี้เราจะไม่บอกตรงๆว่าเขาไม่น่าเล่นแบบนี้จะมีคำเลี่ยงเป็นการแบบให้เกียรติคนที่เราพูดถึงส่วนเรื่องของพื้นฐานข้อมูลต่างๆหรือการเตรียมตัวกับผู้พากย์หรือการคุยกับทีมว่าคิวพากย์เป็นยังไงอันนั้นคือสิ่งที่เราจะต้องทำอยู่แล้วแต่ว่าฝากไว้เรื่องของกาลเทศะหรือว่าการให้เกียรติคนที่เราพูดถึง
เรื่องของเสียงเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องหรือมีความสำคัญในการเป็นอาชีพนักพากย์ไหม
มีส่วนนะแต่ไม่ทั้งหมดเสียงเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งแหละที่เราฟังและจะได้ยินครั้งแรกแต่ประโยชน์จริงๆคือเนื้อหาที่เขากำลังพูดอยู่และหรือเขาทำงานอยู่นะตอนนั้นมากกว่าว่าแบบเอ้ยเขาพูดแล้วเราได้ความรู้จากตรงนี้พูดแล้วแบบเอ้ยมันดูน่าฟังอะไรเงี้ย
มีหัวร้อนไหมแบบโดนด่าในช่วงแรกๆเลย
โอ้เยอะตอนแรกที่แบบไม่เข้าใจว่าด่าทำไมก็มาทำให้ไง
อ่า
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยคนดูเขาต้องการสิ่งที่ดีที่สุด
อ่า
ถ้าเกิดว่าเราทำไม่ได้มันก็จะวนลูปอยู่ที่เดิมไงไม่มีใครแก้เขาก็ด่าเหมือนเดิมเราทำเหมือนเดิมปัญหาก็เกิดเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนที่ตัวเราเพราะว่าการที่จะเปลี่ยนคนอื่นทำได้ยาก
ใช่ อืม
ถ้าเริ่มจากเปลี่ยนที่ตัวเราและเขาเริ่มเปลี่ยนผลลัพธ์ทุกอย่างก็ดีขึ้น
อืม
ผมคิดแบบนี้นะมันจะมีคนที่ด่าอย่างเดียวและไม่แนะนำเราควรจะฟังคนที่ต่อให้ด่าแต่เขาแนะนำเราด้วยมันจะได้เป็นประโยชน์กับเราคือบางทีมนุษย์มันอาจจะไม่รู้ว่าเอ้ยเราผิดพลาดตรงไหน ถ้าเกิดว่ามีคนมาช่วยบอก แบบด้วยเจตนาดีเนี่ยเราก็จะรู้สึกได้เองที่เขาเคยบอกนะว่าการที่เราจะก้าวไปข้างหน้าเนี่ยมันต้องทิ้งบางอย่างไว้ข้างหลังเสมอ
โอ้โห
เราก็ทิ้งตรงนี้แหละออกมา
ผม
แล้วเราก็ก้าวแต่ไปข้างหน้าเอาแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์พอ
อ่าครับผมขอตัวอย่างแบบคำด่าที่แบบว่าเฮ้ยพี่วินโดนปุ๊บเอออยากเอาไปปรับปรุงตัวทันทีอะไรอย่างเงี้ยครับ
คำด่าที่โดนปุ๊บแล้วอยากจะไปปรับปรุงตัวเองเหรอเฮ้ย มีสาระหน่อย
อ่า
เราลองแบบมีสาระ 100% แล้วรู้สึกเลยว่าคนดู ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะว่ามันจะดูซีเรียสเกินไปเขาอยากจะได้ความบันเทิงบ้างในชีวิตประจำวันของคนเราบางทีมันเจอกันเรื่องเครียดๆมาเราจะดูแบบ game หนึ่งให้มันสนุกสนานและแบบนักพากย์มีแต่ข้อมูลตัวเลขมันจะดูอึดอัดมันเหมือนเราเรียนหนังสืออยู่ว่าแบบเฮ้ยเนี่ย2
อืม
+ 2 เป็น 4นะ แต่อีกด้านหนึ่งถ้าเกิดว่าเราบอกว่าอ้าวรองเท้าหนึ่งข้างบวกอีกหนึ่งข้างเป็นหนึ่งคู่อันไหนมันน่าฟังมากกว่า ถ้ามีอะไรที่เราผิดพลาดไปเนี่ยแล้วเรารู้ตัวเราจะพยายามบอกแล้วเราก็พยายามจะอธิบายว่าแบบเอ้ยสิ่งที่เราทำไปแล้วมันไม่ได้ตั้งใจนะเราก็จะพยายามคิดทุกครั้งก่อนที่เราจะพูดออกมาว่ามันจะมีผลกระทบกับทั้งเรื่องของ product เรื่องของนักกีฬาหรืออะไรไหมนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าบางทีแบบถ้าไม่ใช่ในเกมเนี่ยจะดูแบบพูดช้านิดนึงถ้ามันแก้ไขอะไรหน้างานได้เราก็จะทำแต่ถ้าเกิดว่ามันทำตรงหน้างานตรงนั้นไม่ได้เราก็จะใช้ช่องทางของเราหรือสื่อของเราเนี่ยพยายามจะอธิบายว่าเอ้ยเราไม่ได้ตั้งใจและเราไม่ได้เจตนาจริงๆ
อืม
แต่เอเลสยังฟรีอยู่ด้านหลังยังยิงอยู่ยังยิงอยู่ครับแต่ว่าเยคูเข้ามาครับแต่ว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมูพีนะ
NTC กำลังจะแตกครับแต่ว่าด้านซ้ายมือครับหมูพี
บ้านแตกนะ บ้านแตกนะ หวยหวยอย่าให้กลับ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 
ไปครับหมูพีไปอย่าให้กลับครับอย่าให้กลับครับไปครับตีครับหมูพีอย่าให้กลับเลยครับแล้วดูครับเอเลสครับรำสุดครับและทำเต็มที่ครับและอย่าให้กลับครับไปครับไปครับหมูพีอย่าให้กลับอย่าให้กลับตีบ้าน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 หมูพี
อย่าให้กลับอย่าให้กลับอย่าให้กลับ เอออย่าให้กลับ แถมไม่เป็นไรอย่าให้กลับ อย่าให้กลับอย่าให้กลับ อย่าให้เขากลับไป เออตีบ้านดิ เออตีไป
ตี ตีตีเข้าไปตีเข้าไปที่เทคทารอนได้เป็นแชมป์ของเราเวลากับ2021ครับที่เทคทารอน
มองว่าเป็นโอกาสสำหรับคนรุ่นใหม่เพราะว่า e-sport มันเติบโตขึ้นทุกวันแล้วก็จะมีคนรุ่นใหม่ๆอย่างที่เห็นในการแข่งขันเนี่ยเปลี่ยนหน้าเรื่อยๆ
อืม
เท่ากับว่ามีคนรุ่นใหม่ที่จะเข้ามาในวงการนี้เสมอเรื่องของการพัฒนาอะไรเงี้ยมันเป็นความสนใจของคนรุ่นใหม่อยู่ในอนาคตเนี่ย e-sport ก็จะไม่ได้แค่สร้างแค่นักกีฬา เรื่องของ production เรื่องของ content มันก็จะมีการพัฒนามากขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตe-sport น่าจะดังกว่านี้เยอะแล้วก็เป็นอีกสื่อหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยจะต้องให้ความสนใจหรือแบบมีความสนใจมากขึ้นจริงทุกวันนี้ก็มีความสนใจมากขึ้นนะและมูลค่าในตลาด e-sport เนี่ยมันเป็นหลักหมื่นล้านอ่ะเพราะฉะนั้นในเรื่องของอนาคตผมก็คิดว่ายังไง e-sport ก็
มาแน่นอน
น่าจะไปได้ไกลแน่นอน
สมมติว่าลูกพี่วินทั้งคู่อะครับโตขึ้นมามีอายุพอประมาณที่สามารถจะเล่นเกมและเป็นนักกีฬาได้อะพี่วินจะสนับสนุนเขาไหม
ผมอยากให้ทุกคนนะครับไม่ใช่แค่ลูกผมที่โตขึ้นมาอยากให้ลองทำหลายๆอย่างลองทำหลายๆอย่างแล้วดูว่าแบบเอ้ยเราชอบอะไรจริงๆแล้วเราศึกษาด้านนั้นไปเลยตอนที่ลูกผมโตเนี่ยเขาอาจจะชอบ e-sport ผมก็บอกเลยผมก็จะสนับสนุนเต็มที่แล้วก็อยากให้เขาลองทำได้เต็มที่เหมือนกันถามว่าเสี่ยงไหม มันทุกอย่างมันมีความเสี่ยงแต่เพียงแค่ว่าเราต้องตั้งเป้าหมายให้เขาเขารู้ว่าอยากจะทำเงี้ยแต่เขาต้องมีเป้าหมายแบบชัดเจนว่าแบบถ้าอยากเป็นนักกีฬา e-sport ลองเป็นแชมป์ให้ได้แล้วก็จะสนับสนุนต่อแต่เราไม่ได้บอกว่าเอ้ยถ้าเป็นแชมป์ไม่ได้จะตัดหางปล่อยวัดอะไรอย่างนี้ถ้ามันไปถึงได้แสดงว่าเราชอบมันจริงๆเรามีความพยายามมากพอแต่ถ้าเกิดว่ามันไปถึงไม่ได้มันก็ไม่ใช่จุดจบของชีวิตเพราะฉะนั้นนั่นแค่ทางเลือกในชีวิตหนึ่งของเราที่มันไม่สำเร็จเท่านั้นเอง
พรแสวงก็สำคัญกว่าพรสวรรค์100%
ใช่พรแสวงมันจะ ใช้เรื่องของความพยายามเราต้องขวนขวายมันเนี่ยแล้วก็ต้องพยายามพิสูจน์มันให้ได้นี่คือเป้าหมายของเราและเราทำได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของพรสวรรค์น่ะบางทีแบบมันเห็นอยู่แล้วอะแต่บางทีพรสวรรค์ก็ไม่ได้ไปถึงเป้าหมายที่เราต้องการเพราะว่าพอเรามีพรสวรรค์มากเกินไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันรู้สึกว่ามันไม่ต้องทำอะไรแล้วอะจนคนที่มีพรแสวงมากกว่าเขาแซงไปอะไรเงี้ยมันก็มี
อย่างนี้พี่วินนับตัวเองเป็นคนที่มีพรสวรรค์หรือพรแสวง
ผมคิดว่าผมเป็นพรแสวงมากกว่าเพราะว่าผมไม่ได้คิดว่าจะมาเป็นนักพากย์ตั้งแต่แรกถ้าเกิดว่าเราคิดว่าแบบเอ้ยเรามาทำเงี้ยเราสบายแน่นอนแสดงว่าเราคิดว่าเรามีพรสวรรค์แต่เราคิดว่าเอ้ยถ้าเรามาทำเงี้ยเราน่าจะมีโอกาสมากขึ้นแล้วทำให้ชีวิตเราดีขึ้น มากกว่า ถ้าอยากเป็นนักพากย์แบบผมก็อย่างแรกเลยคืออาจจะต้องกล้าแสดงออกและหาโอกาสที่ผมแนะนำเลยคือลองอัดวิดีโอเนี่ยแล้วก็ส่งให้เพื่อนดูก่อนก็ได้หรือลองพากย์ทับกับการแข่งขันที่เขาแข่งกันมาแล้วเนี่ยแล้วก็ส่งให้กับในบริษัทหรือว่าสถานที่ที่เราอยากทำงานให้เขาดูว่าเอ้ยเราอยากเป็นนักพากย์แล้วอย่างเงี้ยเราพอที่จะทำได้ไหมหรือมันก็จะมีอีกด้านหนึ่งคือเขาจะมีการออดิชั่นหรือมีการประกวดที่เป็นนักพากย์ถ้าเกิดว่าคุณมีความมุ่งมั่นและคุณมีความตั้งใจจริงๆอ่ะผมว่ามันจะแสดงออกให้คนที่เขาทำงานและเขาอยากได้ตรงนั้นเห็นเองผมบอกเลยว่ามันก็ต้องใช้ความพยายามแหละต้องใช้โอกาสในการพิสูจน์ตัวเองเยอะแต่ในอนาคตอย่างที่บอกเรื่องของโอกาสในวงการ Esports มันมีเยอะมากเราอาจจะไม่ได้มานั่งพากย์ข้างกันแต่คุณอาจจะไปประสบความสำเร็จใน เส้นทางหรือว่าเกมที่คุณรักเกมที่คุณชอบก็ได้และอาจจะดังกว่าผมก็ได้คุณจะต้องไม่ล้มเลิกความพยายามอย่าให้อุปสรรคอะไรต่างๆเนี่ยมาล้มเลิกความตั้งใจของคุณก่อนที่คุณจะถึงเป้าหมายนะครับเป็นกำลังใจให้ครับสำหรับผมก็จะมีแฟนเพจนะครับชื่อ winzy เลยภาษาอังกฤษนะ winzy แล้วก็มาวินมาแวะภาษาไทย winzy หล่อเท่เป็นสิ่งดีตาตีเป็นเสน่ห์ไม่เกเรขอเป็นคนเท่ๆในหัวใจเธอก็พอนะครับ เมื่อมูมองมิดมองเหมือนหมูหมาเมื่อไม่มีมิดเมินไม่มองมาเมื่อมอดม้วยหมูหมาไม่มามองขอบคุณครับ